น้องเบิดสุผู้สุคนว่าสุบอนจ้า มากินส้มโอนครชัยศรีจ้าพี่น้องจ้า แม่หวานจ้าเนี่ยนะฉ่ำคักเนี่ยปล่อยให้ลืมต้นสำหวานคักเนาะเฒ่าหวานไหม เอานี่นะถ่ายคลิปอยู่นี่หวานหรือบ่หวาน
หวานอยู่
คือหือ เอาไหม ซ้ำๆเลยเนี่ยหวานคักพี่น้องเอ้ย แม่หวานเด้อสมชื่อว่าแม่หวานฝากมาให้หวานคักฉ่ำคัก เนื้อสีน้ำผึ้งเลย อร่อย
มันมาจอดพักพื้นอีก
หน่อยไม่รู้
พออย่างเงี้ย
มาโรงเรียนหรือเปล่า มันมาเทคนิคอ่ะ
เอาไปคนนึงเลย
ร้านของ
ชาร์จแบตก็เป็นชาร์จแบตเช้านี้ นี่สวัสดิ์โทรมา
จอยครับ หาไหมเนี่ย อะไรครับ มากินซ้ำอ่ะ เป็นไงกินซ้ำเปียง มันตกเพียงเลย ฝนมืดคืออยู่ ช้ำๆเลย เป็นมาตั้งแต่กิน มันคือ แล้วว่ากินหมดสิหาเนี่ย อร่อย หวาน กินบ่ได้ดิพี่น้อง แซ่บครับ จำคักอีแม่เอ้ย น้ำผึ้งคัก แม่สีน้ำผึ้งเด้อหวาน หวานคัก อร่อย มันมีความเปรี้ยวที่จักมันจะมันมีความขมเหรอ จำมาก ส้มโอนครชัยศรี หวานสมชื่อจริงๆ อร่อยมาก หวานมาก ฉ่ำๆเลยเป็นน้ำผึ้งเลยค่ะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ให้น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ